เปิดประตูเข้าไป สองห้องนอน 1 2
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
วันนี้ก็ เดินทาง มาที่เชียงใหม่ ขึ้นไปนอน บนดอยสุเทพปุย อุทยานสุเทพปุยเนี่ย จะอยู่ ใกล้ๆกับพระธาตุดอยสุเทพเลยไปนิดเดียวเอง ถ้าหากว่าใครเคยขึ้นพระธาตุดอยสุเทพแล้ววิ่งเลยไปเนี่ย นิดเดียวก็จะเป็นพระธาตุดอยสุเทพ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ตอนนี้รู้สึกจะเป็นเวลาตอนเย็นๆนะ เรามาถึงนี่ก็เย็นแล้ว ถึงตรงช่วงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่พอสมควรเนาะ เพราะว่า บางคนก็กำลังจะกลับ บางคนก็เพิ่งมาก็มี ขึ้นมาข้างบน หลังจาก เลยโค้งนี้ไป ก็จะขึ้นไปถึงอุทยาน สุเทพปุย เรามาถึงอุทยานสุเทพปุยแล้ว พนักงานกำลังตัดหญ้ากันอยู่เลย เราก็มาจอดที่ คล้ายๆกับว่าเป็นออฟฟิศ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาลงทะเบียนกันนะ ตรงนี้นะครับ เราก็ เดินลงไปลงทะเบียน เกี่ยวกับที่พัก ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ ว่าที่เราจองไว้ แล้วเจ้าหน้าที่จะได้แนะนำ ว่าที่พัก อยู่ตรง ส่วนไหนของอุทยาน เราจะได้เดินทางไป ถูก ก็ จริงๆแล้วก็พอเรา ได้กุญแจแล้ว ก็ขับรถย้อนกลับมาหน่อยนึง มันก็จะเป็นลานจอดที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจอดรถแล้ว ก็จะลงไปดู บ้านพัก บ้านสวนสน1และ2อยู่ข้างๆลานจอดรถเดี๋ยวเดินลงไปดู คืนที่พระธาตุดอยสุเทพก็ได้ อันนี้มี ห้อง1กับห้อง2เราได้ห้อง1แต่ละห้องเนี่ยจะมีห้องนอน2ห้อง ปั๊บเปิดประตูเข้าไป นี่2ห้องนอน1 2ทางขวามือเป็นห้องน้ำมีน้ำอุ่น โดย ใช้แก๊ส ส่วนทางด้านระเบียง เปิดออกไป ก็จะเป็น ลานระเบียง นั่งชิล เป็นป่าด้านหลังอากาศเย็นเจี๊ยบ หลังจากที่ เรา กินข้าวเรียบร้อยเราก็ขึ้นมาดู บริเวณที่เราจอดรถเพื่อที่จะมาเอารถ ลงไป ที่พระธาตุดอยสุเทพยามค่ำคืนไปดูบรรยากาศที่พระธาตุดอยสุเทพยามค่ำคืนกัน เมื่อเราวิ่งลงมาถึงพระธาตุดอยสุเทพ ก็มืดพอดี ตอนนี้ผมก็มาเดินอยู่ที่ พระธาตุดอยสุเทพ แต่ผมไม่เคยขึ้นมาตอนช่วงกลางคืนอย่างนี้ ที่มาตอนกลางคืนนี้เพราะว่า พักอยู่ที่ อุทยาน สุเทพปุยซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระธาตุดอยสุเทพ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยลองเดินมาดูว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ จะเป็นยังไงบ้างก็ยังมี นักท่องเที่ยวหลงเหลืออยู่ กำลังลงมาจากพระธาตุดอยสุเทพ
น้องหยกอ่ะจะเอาใบใดเอาไปใบปัน500แบงค์ซาว น้องหยกเอาแบงค์ซาว แม่มันเข้าประกบวัด
เราก็ได้ ลงไปเดิน ดูตลาดกลางคืน แต่ส่วนมากร้านก็ปิดหมดนะ ก็มีของกินที่ยังพอ หลงเหลืออยู่นะ เป็นพวกของนึ่งของทอดพวกลูกชิ้นอะไรประเภทเนี้ย ดูแล้วก็คงจะแบบ ถ้าขายไม่หมดจะทำยังไงน่าจะ ช่วงเช้าเอามาต่อแล้วมั้ง ไม่มีอะไรก็เดินกลับ ร้านปิดเยอะมีเปิดไม่กี่ร้าน อากาศก็เย็นๆเนาะ ดูจะเงียบๆเนาะเพราะว่า กลางคืนคนก็คงจะลงไปที่ตัวเชียงใหม่กันหมดแล้ว ก็มีรถ คอยรับนักท่องเที่ยวกลับมาที่หลงเหลือ หรือว่าเหมามาอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ดูแล้วเงียบๆไม่มีอะไร เราก็คงจะ กลับขึ้นไปที่พักดีกว่า ไปดูบรรยากาศบนที่พัก
ก็มีน้อย ก็มีแค่นั้นแหละ
ที่พักเนี่ยมองลงมาเนี่ย จะเห็นไฟไหมนะไฟนั่นก็คือพระธาตุดอยสุเทพที่วิบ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 เนี่ย แล้วมองลงไปเป็นตัวเมืองเชียงใหม่ นี่คือ จุดชมวิวของ อุทยานสุเทพปุย ยามค่ำคืนเนาะ เช้าวันถัดมา เราก็ ออกมาเดิน ดูบริเวณรอบๆของ อุทยานสุเทพปุยเนาะ ก็จะเป็นลักษณะ วงกลมเดินวน เนี่ยเดินไปตรงด้านเนี้ยเดินตรงไปทางขวามือก็จะเป็น บ้านพักแล้วก็จุดชมวิวเมื่อคืนเนี้ย ที่มืดๆมีไฟอยู่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ที่บอกป้ายบอกทางเรา เป็นที่สูบบุหรี่ด้วยนะส่วนที่สูบบุหรี่เขาก็จะจัดไว้เป็นที่เฉพาะ ทางออกนั่นก็คือทางวนออกไปที่บอกว่าเป็นวงกลม วนออกไปทางด้านนู้น ก็จะมีแผนที่ให้เราดู ว่าเราควรจะเดินไปทางด้านไหน ไปดูอะไรมีบ้านพักอุทยานชื่ออะไรอยู่ตรงไหน เนี่ยเรามาดูจากแผนที่นี้ได้ นะ หลังจากที่เรา จองที่พักแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเราชี้เราไปทางนู้นตรงนี้ เดินมาหน่อยเป็นร้านกาแฟ มีร้านกาแฟของอุทยานไว้บริการเนาะ แต่ตอนนี้มันเช้าจัดอะ เจ้าหน้าที่เขายังไม่เปิดเขาเพิ่งมาทำความสะอาดเองนะเจ้าหน้าที่อะ กำลังมาทำความสะอาด กำลังจะเปิดนั่นแหละ นะแต่ก็มาทำความสะอาดตามพื้นอะไรเรียบร้อยก่อน เราก็ไปนั่งชิวก่อน มี ที่วัดอุณหภูมิให้ดู ช่วงเช้าก็19องศาแต่เมื่อคืนนี้น่าจะต่ำกว่านี้ จุดนี้ที่กลางคืนที่เรามายืนดูมองลงไปเห็นแสงไฟของเมือง เชียงใหม่เนาะ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเรียบร้อยก็ไปเดี๋ยวพนักงานขายเขาก็จะมา เราก็เดินเล่นชิวๆไป ในอุทยาน อากาศเย็นๆ ตรงนี้ก็เป็นบ้านพัก
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay
สำหรับทริปการมานอน ที่ อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยคืนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนมาจนเช้าวันนี้ ก็ บรรยากาศก็มีเท่าที่ให้ดูแค่นั้น หลังจากนี้ไป ก็จะเดินทางลงจากสุเทพปุย ก่อนจะถึงจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านพระธาตุดอยสุเทพยังไงก็แวะ นมัสการพระธาตุดอยสุเทพก่อน แล้วค่อยลงจากจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ ไม่มีอะไรแค่นี้แหละเนาะ ไปก่อนเจอกันข้างนอกปูน
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be.